หนุมานกองปราบลุยค้น 21 จุดทั่วไทย บุกทลายแก๊งหลอกดาวน์รถป้ายแดง ส่งขายประเทศเมียนมา 2 เครือข่ายใหญ่เจรัตแม่สอด พร้อมสมาชิกอีก 15 ราย วันที่ 5 กรกฎาคม 2566 พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปราม สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบ พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือ เข้าตรวจค้นเป้าหมาย 21 จุดทั่วประเทศ เพื่อกวาดล้างจับกุม 23 ผู้ต้องหาขบวนการหลอกดาวน์รถใหม่ป้ายแดง ส่งขายประเทศเมียนมา 2 เครือข่ายใหญ่ โดยเป้าหมายสำคัญจุดแรกอยู่ที่ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก บ้านพักของนางรัตนาพร หรือเจรัตแม่สอด ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญา ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจร หลังพบหลักฐานความเชื่อมโยงว่าเป็นนายทุนว่าจ้างให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนเรื่องการเงิน ไปติดต่อหลอกดาวน์รถป้ายแดงตามศูนย์ต่างๆ ก่อนเชิดส่งขายข้ามฝั่งไปประเทศเมียนมา ซึ่งทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านหลังดังกล่าว ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวตั้งอยู่ในพื้นที่ขนาดใหญ่ มีรั้วรอบขอบชิด เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้เจ้าตัวเดินออกมาบริเวณหน้าบ้าน ก่อนแสดงหมายจับให้รับทราบ จากนั้นจึงคุมตัวพาเข้าตรวจค้นภายในบ้านพักในขณะที่อยู่ระหว่างดำเนินการ ส่วนภาพรวมปฏิบัติการครั้งนี้ ล่าสุดขณะที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหารายอื่นๆ ตามจุดต่างๆ ได้แล้วจำนวน 15 ราย